ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เรานะครับก็อยู่ที่เกม Honour of King นะครับหรือเกม HOK นะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาดูสกินเท่ๆจากเกมนี้นะครับสกินแรกนะครับเป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของลาวิลในเกม ROV นะครับสกินนี้ก็มีครบนะครับทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับสกินนี้ถ้าร่วมมือนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นสกินของยอนนะครับ เหมือนรอบที่ผ่านมานะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็คือสกินที่เอฟเฟกต์สวยนะครับ สกินที่ก่อนหน้าที่เข้าไปก็จะมีสกินนี้นะครับ อาจจะเป็นของยอนนะครับ ถ้าร่วมมือครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติแล้วก็ passive ครับ นี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่1ครับ นี่ครับสกิล1ชึบ แล้วก็สกิลที่2ครับ นี่ครับสกิล2ชึบ เอฟเฟกต์สวยนะครับสกิล2ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ครับ ultimate โอ้โห ชึบ นกสวยเลยครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปนะครับ นี่ครับท่าวาร์ปอลังการเลยครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินต่อไปเลยครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม ROV Hero ยศสกินแลนะครับก็ทักมาได้นะครับที่ FR Admin ต้น TP7 นะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับอย่าลืมนะครับ Admin ต้น TP7 นะครับสกินต่อมานะครับเป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของกาลีนะครับสกินนี้มีครบนะครับทั้ง F skill แล้วก็ F ของท่าวาร์ปนะครับสกินนี้ถ้าร่วมมือนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นสกินของทูเลนก็เป็นได้นะครับเห็นไหมครับโมเดลแล้วก็ฉากเปิดตัวสายฟ้าต่างๆเข้ามากเลยครับเห็นไหมครับ ก็คือถ้าเป็นของทูเลนนี่ถือว่าสวยเลยครับ สกินนี้รูปโปรขยับได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสกินนะครับก็คือปุ่มนี้ส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่1ครับ นี่ครับสกิล1นี่นะครับเอฟเฟกต์สวยนะครับสกินเนี้ย แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่2นะครับ นี่ครับสกิล2สร้างรูป barrier นะครับ แล้วก็ทำ damage รอบตัว เป็นสายฟ้านะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับโอ้โห ultimate อลังการนะครับดู นี่เลยครับ ultimate นี่ครับ ปึ๊บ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  จะมีนับจำนวนกระสุนที่โดนด้วยนะครับดู ชึบ ดูครับปุ๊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 บ แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าวาร์ปครับ อลังการงานสร้างนะครับสกินนี้ดู ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินต่อไปเลยครับสกินต่อมานะครับก็เป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของมาล็อกในเกม ROV นะครับสกินนี้นะครับถ้าร่วมมือนะครับก็น่าจะเป็นสกินมาล็อกเลยนะครับเพราะว่าทั้งโมเดลแล้วก็มีปีกที่หลังนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับสกินนี้ นี่นะครับลังปีศาจครับ อย่างเท่นะครับดู ประมาณนี้นะครับโมเดลแล้วก็สกินนี้มีปุ่มครับ ส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ แล้วก็สกิลหนึ่งครับ ปึ๊บ แล้วก็ passive จะทำงานนะครับ เวลาที่โจมตีเป้าหมายนะครับก็จะมีคล้ายๆกับวิญญาณนะครับหลุดออกมาจากตัวเป้าหมายนะครับปึ๊บ นี่นะครับมีเครื่องหมายอยู่ แล้วก็สกิล2ครับ นี่สกิล2สร้างโร barrier นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ ultimate สวยเลยครับสกินเนี้ย dark มากเลย ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปครับ นี่นะครับท่าวาร์ปโอ้โหนั่งบัลลังก์นะฮะ แล้วก็วาร์ปไปแบบเท่ๆครับประมาณนี้ฮะ สกินต่อมานะครับเป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของ YO ในเกม ROV นะครับสกินนี้นะครับมีครบนะครับทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปและก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับนี่นะครับ เอฟเฟกต์สวยนะครับสกินนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็สกินนี้นะครับมีปุ่ม ก็คือปุ่มนี้นะครับส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ เนี่ยการโจมตีปกติแล้วก็สกิลหนึ่งครับ ชึบ แล้วก็ยิงครับ แล้วก็สกิล2ครับ นี่ครับสกิล2แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เอฟเฟกต์สกิล ultimate ครับ นี่ครับ ultimate
漂亮的双压。下面是炸场时间。
แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปนะครับ นี่ครับท่าวาร์ป แล้วก็ทำการวาร์ปลงมาครับชิปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินต่อไปเลยครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกินของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของเอมิลี่ในเกม ROV นะครับสกินนี้มีครบนะครับทั้งเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลสกินนี้นะครับผมคิดว่าถ้าร่วมมือนะครับอาจจะเป็นสกินของฟอร์เรนแบบเดิมหรือเปล่าครับ นี่นะฮะ ดูครับฉากเปิดตัวอลังการเลยครับ ไคเซอร์ นี่นะครับถือดาบมาโคตรใหญ่นะฮะ ดูครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ skin ที่เพิ่งเข้าไปนะครับคือ skin นี้เป็นของฟอร์เรนนะ skin นี้นะครับมีปุ่มนะ นี่ครับปุ่ม ส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมครับเรานะครับมาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่ครับการโจมตีปกติแล้วก็ skill หนึ่งครับ นี่นะครับ skill หนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่2ครับ นี่ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ultimate ครับ นี่ครับ ultimate โอ้โห อลังการนะครับแต่ว่า1กับ2อ่ะมันจะสวยขึ้นนะ ตอนตีครับดูนะ เอฟเฟกต์จะเยอะขึ้นครับ นี่ครับปึ๊บ ดูครับทุกคน อย่างเท่เลยครับดู ชึบ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท่าวาร์ปครับ นี่ครับแหวกมิติ แล้วก็วาร์ปนะครับ ชึบ แบบนี้เลยฮะ อย่างเท่เลยครับ skin นี้นะครับในเกมนี้ เป็นหนึ่งใน skin ที่แพงที่สุดในเกมนะ ต้องใช้ลูกแก้วชมพูนะครับอาจจะอยู่ระดับ mythical เลยครับ skin นี้ครับปึ๊บ ดูฮะ ชึบชึบ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิว skin นะครับของฮีโร่ที่เป็นต้นฉบับของเอมิลี่ในเกม ROV นะครับ